สวัสดีครับ มาเจอผมท็อปณเศรษฐ์นะครับในรายการ Fashion Frappe นะครับซึ่งวันนี้ผมมากับรายการอยู่ที่พารากอนแห่งนี้นะครับวันนี้มีงานพิเศษมากนะเพราะมีงานแฟชั่นโชว์นะครับซึ่งเรียกว่า Bangkok International Fashion Week นะครับปี สองพันสิบสี่ นั่นเอง สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บโอ้โห เข้ามาในบูธของ True เลยนะครับ แล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ผู้บริหาร True นะครับ สวัสดีครับยังเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
สวัสดีครับ
ท็อปทราบมาว่าคราวนี้ทาง True Vision นะครับ จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้มันเริ่มต้นขึ้นได้ยังไงครับ
True Vision เองก็มีรายการประเภทเกี่ยวกับแฟชั่น แล้วก็เกี่ยวกับ trendy ไลฟ์สไตล์ต่างๆนานาเยอะแยะนะครับ แล้วก็เราคิดว่า True Vision เองก็เป็นแหล่ง inspiration นะครับ แล้วก็เป็นแหล่งที่เหล่าดีไซเนอร์แล้วก็คนที่ออกแบบสร้างสรรค์ก็ชอบจะไปหาแรงบันดาลใจอยู่แล้ว
ครับ
พอทางสยามเขาเชิญมาว่ามีโปรเจกต์นี้ เราก็สนใจเพราะว่าจริง ๆ แล้วผมคิดว่าแฟชั่นกับ True Vision ก็เป็นเรื่องที่คู่กันอยู่แล้ว
ครับ ซึ่งจริงๆ ตอนแรกเนี่ยพอพอผมชื่อโชว์เนี่ยก็จะเห็นว่าชื่อโชว์เนี่ยมีคำว่า True Vision อยู่ด้วย มันดูเท่มากเลยแต่พอมารู้ว่าเฮ้ยจริงๆ ปีนี้ปีแรกด้วยที่เขาได้ทำเขาเรียกว่า Digital Fashion Week ด้วยเหมือนกันฉะนั้นมันเข้ากับคอนเซ็ปต์ของ True ทุกอย่างเลยครับ
ที่บอกนะครับว่าจริงๆแล้วเรื่องของแฟชั่นก็เป็นเรื่องที่หยุดไม่ได้นะครับ ต้องพัฒนาตลอด โดยเฉพาะวันนี้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เป็นโลกดิจิตอลวันนี้การที่เราจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับแฟชั่นเอง หรือว่าเราจะเผยแพร่ข่าวสารเกี่ยวกับแฟชั่นเอง มันก็ไม่ได้อยู่ที่แค่หน้าแมกกาซีน
ฮะ
วันนี้โลกดิจิตอลมันก็มีบทบาทนะครับเผลอเร็วด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ถ้าใครอยู่เฉยๆแล้วไม่พัฒนาตัวเองรับรองตามไม่ทันแน่ๆ
ครับแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ผู้บริหารทางสยามพารากอนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
งานแบบคนเยอะมากเลยฮะ ยิ่งใหญ่มาก นี่ปีที่สิบแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ เอ่อเป็นปีที่ แปด ครั้งที่ สิบ ค่ะ
ปีที่แปดครั้งที่สิบ
ค่ะ
โห ผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถามว่าปีนี้เขาบอกมีความพิเศษมากความพิเศษปีนี้มันแตกต่างจากปีก่อนยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วในเรื่องของโชว์อะค่ะ เราพิเศษทุกปีอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซเนอร์เองนะคะ
อืม
แล้วก็รูปแบบของโชว์
ครับ
แต่ว่าในปีนี้เนี่ยเราได้มีการร่วมมือกับทาง Digital Fashion Week นะคะสิงคโปร์
ครับ
ซึ่งเรามองว่า ตอนนี้เนี่ยโลกของดิจิทัลเนี่ยเป็นเป็นช่องทางในการสื่อสารถึงคนกลุ่มกลุ่มที่กว้างขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วก็อยากให้คนทั่วโลกเนี่ยได้เห็นถึงศักยภาพของดีไซเนอร์ไทยนะคะแล้วก็แฟชั่นไทย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราถึงใช้ช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google นะคะ แล้วก็โซเชียลมีเดียต่างๆ ในการที่จะสื่อสารสิ่งเหล่านี้ให้กับคนอื่นๆ ที่ไม่สามารถมาร่วมงานกับเราได้
ครับ
Bangkok International Fashion Week นะคะ เป็นงานแฟชั่นยิ่งใหญ่นะคะของพารากอนนะคะเราจัดทุกๆปีนะคะ ก็ในปีหน้าถ้าปีนี้พลาดนะคะ ยังไงขอเชิญมาปีหน้านะคะ ก็ยังยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทุกดีไซเนอร์ก็มากันแบบอลังการทั้งหมดนะคะ แล้วก็มาชมโชว์เสื้อผ้าแล้วก็สวยๆนะคะของของดีไซเนอร์ไทยด้วยค่ะ
ครับและที่สำคัญเนี่ยผมว่ามารับแรงบันดาลใจเต็มๆด้วยจากคนแถวนี้ก็ได้นะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่งตัวกันใช่ค่ะแต่งตัวกันสวยมากทุกคนค่ะ
ก่อนจะเข้าไปด้านในคนแถวนี้แบบแต่งตัวเจ็บมากเลยนะครับ ครับขอบคุณมากนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ แต่อย่างโชว์ในคราวนี้น่าประทับใจมากเพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราจะดูโชว์โชว์หนึ่งก็จะเป็นแบรนด์แบรนด์หนึ่งดีไซเนอร์คนหนึ่งแต่คราวนี้ของทาง
ครับ
True Vision เขาจะมีสามดีไซเนอร์
ใน True Visions เองเราก็มีแรงบันดาลใจเยอะมาก เราก็เลยคิดว่าทำยังไงจะให้ทางดีไซเนอร์สามคนนะครับที่มีชื่อเสียงแล้วก็เก่งคนละด้านกันเนี่ยนะครับ
อืม
เอาคอนเซปต์เอาแรงบันดาลใจ True Visions น่ะ ไปใช้ในการออกแบบชุด
โชว์เนี้ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่เริ่มจากสยามเซ็นเตอร์นะครับเพราะว่าทางสยามเซ็นเตอร์เนี่ยก็คือทำแบรนด์ Absolute สยาม
ว่าตอนตอนที่เขาเลือกแบรนด์เขาจะเลือกแบรนด์ที่มีที่นี่ที่เดียวครับ ก็คือ Absolute สยาม
เราก็เลยได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งในการที่จะได้ร่วมจอยอของ Absolute สยามในโชว์ของ Absolute สยามที่จะเดินใน บี เอฟ ดับเบิลยู ปี สองพันสิบสี่ คราวนี้ครับผม
ทาง True ก็จะให้โจทย์มาสำหรับแต่ละแบรนด์นะครับ ของป๊อปได้หัวข้อคือสปอร์ต
อย่างของแบรนด์ผมเนี่ยได้ได้โจทย์ knowledge ครับ
คือทาง Abnormal เนี่ยจะได้รับทางโจทย์เป็น Entertainment กับ and Movie
ครับ
นะครับ ซึ่งทั้ง สามท่านก็กลับออกมาด้วยคอนเซปต์ที่ผมมีโอกาสเห็นร่างแบบแล้วนิดนึงนะครับ
เห็นแล้วเหรอฮะ
แต่ไม่ของจริงนะครับ
ฮะ
เก่งมากแล้วก็ผมถือว่าสามารถที่จะทำให้ เป็นเป็นแฟชั่นที่ตื่นตาตื่นใจ แล้วก็ผู้สำคัญคือยังคงคอนเซปต์ของ True Visions อยู่
วันนี้ก็สถานที่แปลกไปเนาะโย
ปกติจะอยู่ในสตูดิโอวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพราะว่าเรามาหานี่เลย
ใช่เพราะว่า ดีไซเนอร์ที่ร่วมกับ Absolute สยามใช
สวัสดี่ครับ
ใช
สวัสดีค่ะ
ผม สวัสดีครั่บ สวัสดีครับ จริงแล้วชื่ออาร์ตนะครับผม
อาร์ตอาร์ตอาร์ตโอเคแต่ออกแบบให้กับ
<laughs> ครับผม
Q Design
ครับผม
ใช่นี่มาอยู่ในสยามนานหรือยังอะ
อ๋อสองเดือนครึ่งเองครับ
สองเดือน
เพิ่ง
สองเดือน
ครึ่ง
มาเลย
ครึ่งเพิ่งมาครับเพิ่งมา
เราได้โชว์เลยเฮ้ยเปรี้ยวมากนะเอ
ครับก็ ครับผม <laughs> โชคดี
เอ่อ
อ
ครับ โชคดีมาก
Absolute สยามเอ่อร่วมกับ True Vision
ครับผม
ในการทำโชว์นี้ขึ้นมา
โจทย์ก็คือเอาพวกช่องสารคดีความรู้เป็น inspire มาทำคอลเลก่ชันนี้มาอยู่ในโชว์นี้
อ่า ใช ใช่ใช่แล้วครับ
หมายถึงว่าให้ตีความของคำว่า knowledge
มันค่อนข้างชัดนะครับ เกี่ยวกับตัว knowledge ก็คือสารคดีชีวิตสัตว์ต่างๆ เรื่องราวประวัติศาสตร์ต่างๆเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวเหล่านี้นะมันถูกหลอมรวมเข้ามาในในการออกแบบเสื้อผ้าของหลายๆแบรนด์ด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่แค่แค่ของแค่ของแบรนด์ผมครับผม ไอเดียไอเดียของอ่า knowledge ที่ผมได้รับก็คือผมผมเลือกชีวิตของสัตว์ต่างๆนะครับ ตั้งแต่พื้นน้ำทะเลจนถึงท้องฟ้าเลยก็คือมันจะมีถ้าถ้าดูลายพิมพ์บนเสื้อเนี่ยมันจะมีการเล่าเรื่องเกิดขึ้นนะครับ ก็คือตั้งแต่พื้นน้ำเป็นภาพพื้นน้ำภาพไปจนถึงภาพภูเขาแล้วก็ภาพท้องฟ้า แล้วเราก็เลือกสัตว์ที่มีมีพลังในการเล่าเรื่องเนี่ยมาเช่นนกอินทรีกวางหมาป่าอะไรเงี้ยครับผมเอาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของลายพิมพ์ด้วย ไลฟ์สไตล์ของสัตว์ต่างๆ เอามาทำเป็น patch แต่ว่าเราเนี่ยก็เอามาแปลงในรูปของเวลาเราดูในห้องส่งทีวีครับ มันจะเป็นจอเล็กๆๆๆๆครับ เราก็เอามามาเป็นลายกราฟิก คือเหมือนมามา patch บนบนเสื้ออย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
แล้วก็มีเหมือนว่าเราก็มีตัวคลุมอีกตัวหนึ่งเป็นแบบพลาสติกใสคลุมเข้าไปให้รู้สึกว่าเหมือนเราดูทีวีจอแก้วอยู่ครับ
ซึ่งเดี๋ยวมีเสื้อมาโชว์แน่นอน
ครับผม
ป๊อปยังไง
เฮ้ยแบบได้โจทย์อะไรคะ
ได้เอ่อเกี่ยวกับสปอร์ตอะครับ เหมือนพอได้โจทย์มาปุ๊บ เราก็ลองเอามาดูว่าเราสามารถจะทำยังไงให้โจทย์ของ True กับเรื่องราวของเราไปด้วยกันได้
อืม
ป๊อปก็เลยเลือกเอ่อเรื่องเกี่ยวกับเบสบอล ก็เหมือนว่าคอนเซปต์ของ True ก็คือมองไปข้างหน้า True อ่ะเขามีมุมมองเกี่ยวกับการมองไปในอนาคตในโลกดิจิทัล ป๊อปก็เลยเอาอันเนี้ยมาผนวกกับกีฬาที่ป๊อปสนใจก็คือเบสบอลที่เวลาตีลูกหรือขว้างลูกก็ต้องมองไปข้างหน้า แล้วก็เหมือนคาดการณ์ในอนาคต ก็เลยเอาเรื่องเนี้ยมามาลองออกแบบแล้วก็ทดลองเพื่อให้มีความเป็น True แล้วก็ความเป็น Wonder Anatomy ผสมอยู่ด้วยกัน
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่แอฟได้เรื่องอะไรฮะ
โจทย์ของพี่แอฟคือ
โจทย์พี่แอฟคืออะไร
เอ่อจาก True Vision เนี่ยพี่ได้โจทย์เป็น Entertainment and Movie
เพราะเห็นพี่แอฟเป็นคนบันเทิงเนี่ย
นะครับ ไม่นะเราอาจจะเก็บตัวนะไม่บันเทิงนะ
เป็น ฮะ เห็นเป็นคนแบบเป็นสายบันเทิงหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่หรอกเพราะว่าจริง ๆ แล้วอะ Entertainment กับ Movie เนี่ยจะต้องทำชุดสองชุดเขาคงเห็นว่าเราอาวุโสสุดในกลุ่ม น้องๆ
คือโยน
ก็รับไปซะเลยสองชุดอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มากกว่าใช่
อ่าอ่า ระหว่างโจทย์ของ True กับโจทย์ของโชว์อันไหนมาก่อนกัน อันไหนที่พี่แอฟคิดได้ก่อน
ถ้าจริง ๆ แล้วเราต้องคิดคอลเลคชันของ Abnormal ก่อน เพราะว่าเราต้องทำงานล่วงหน้าเพื่อที่ทันกับซีซั่น
อ่าฮะ
Autumn Winter นี้
อ่าฮะ
แล้วก็ True เนี่ยเรียกเข้าไปรับ brief หลังจากนั้น เราก็เลยพยายามจะโยง โยงเรื่องยังไงก็ได้ให้รู้สึกว่าโชว์มันมีความต่อเนื่อง
อ๋อ ละมุนละม่อมอืม
อ่าใช่ใช่กลมกลืนกัน
และนี่ที่หนูใส่เป็นหนึ่งในโชว์ใช่ไหม
ไม่ไม่เดี๋ยวก่อนสิเธอ คุยกับสิว่า e entertainment movie อะยังไงยะ
อ่าใช่ True ยัง
ก็อยากรู้ว่ามาโยงยังไงอะมาโยง
ใช่
เออ
กับชุดพวกนี้ยังไง
คือจริง ๆ แล้วมันเป็นความบังเอิญจริง ๆ ที่ตอนแรกเราทำคอลเลกชันของเราเนี่ยเป็นธีมของ Abnormal ของซีซั่นนี้มันจะเป็น Lady and Gentleman อยู่แล้วแล้วนะฮะแล้วทีนี้พอมาคุยกับ
อ่าฮะ
True ปุ๊บเขาให้เราทำสองชุด เป็นชายหญิงพอดีแล้วก็โจทย์ก็คือ
อ่า
Entertainment กับ Movie เนี่ยให้แตกยังไง เราก็นึกถึงเฮ้ยเป็นชายหญิงมันก็ลิงก์กับเสื้อเรา แล้วเราก็เลยตั้งเป็นธีมของสำหรับ True เนี่ยก็คือเป็น Superstar จริง ๆ แล้วเราเราจะทำตอบโจทย์ยังไงให้ตอบโจทย์ทั้งความเป็น Absolute สยาม ตอบโจทย์ทั้งทางทาง True Vision เรากำลังจะเชื่อมโยงยังไงให้ความเป็น Entertainment and Movie นะครับเข้ามากับ เสื้อผ้าและแฟชั่น ซึ่ง เราก็มองดูแล้วเหมือนกับว่าอาจจะเป็นเรื่องไกล แต่จริง ๆ แล้วมันมันห่างกันแค่นิดเดียวแหละ
ซึ่งก็จะมีโจทย์อย่างเช่นอะไรนะผมได้มาว่าจะแบบ knowledge sport หรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะให้กับดีไซเนอร์แต่ละคนก็จะได้โจทย์ที่แตกต่างกันไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วทำเสื้อผ้าออกมา
ใช่ครับ
ผมได้ข่าวว่าจะเป็นแบบโชว์เปิดด้วยใช่ป่ะว่าแต่แต่ละอันก็จะว่าจะมีชุดชุดนี้เป็นชุดชุดหนึ่งของทาง
ใช่ครับ
True Vision เลย
ใช่ครับแล้ว
ไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยครับ
อ่าแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคือว่าเราได้ซานิ
อ่า
แล้วก็นัททิว
อ๋อเหรอ
อ่าใช่มาเป็นคนเดินปิดโชว์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าของที่เราออกแบบมาด้วย
ครับโอ้นี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
นะครับก็ถือ ครับอุ๊ยเดี๋ยวรีบบอกไปหรือเปล่า
โอ้นี่หันไปไหนก็เป็น True หมดเลยนะครับ
ครับ
สุดยอดจริงๆฮะอ่ะขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอด้านในแล้วกันครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ